Audio Jungle.
ที่พุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สมาชิกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารวิทยุชุมชน นักจัดรายการวิทยุ ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์หน่วยงาน ผู้สื่อข่าวทีวี และสื่อออนไลน์ได้จัดกิจกรรมสร้างกระแสการรับรู้ และร่วมรณรงค์สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ปลอดบุหรี่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ให้การสนับสนุนด้านชุดสื่อรณรงค์สร้างกระแส และชุดข้อมูลสำหรับสื่อมวลชนนำไปเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้ โดยมีนางสาววิลาวัณย์หันกลิ้ง ผู้ประสานโครงการได้ชี้แจงรายละเอียดวัตถุประสงค์ ให้ผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 40 คน ในปีนี้องค์การอนามัยโลกได้ให้ความสำคัญกับพิษภัยของยาสูบ ต่อสุขภาพของหัวใจ และหลอดเลือด และรณรงค์ให้เกิดนโยบายที่มีประสิทธิภาพในการลดการบริโภคยาสูบ เพราะการสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ ที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองอุดตัน และโรคหลอดเลือดส่วนปลาย ซึ่งในแต่ละปีการสูบบุหรี่สามารถฆ่าชีวิตคนทั่วโลกได้เกือบ 3 ล้านคน จากโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งรวมถึงหัวใจวายและหลอดเลือดสมองอุดตันนั้น เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรไทย ซึ่งถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีความก้าวหน้าในการดำเนินงานควบคุมยาสูบ แต่การสูบบุหรี่นั้นก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญอันดับต้นๆ เนื่องจากประชากรไทยวัยผู้ใหญ่ 1 ใน 5 คน และเด็ก 1 ใน 6 คนนั้นยังคงมีการสูบบุหรี่ ซึ่งคิดเป็นจำนวนเกือบถึง 11 ล้านคน และการสูบบุหรี่นั้นก่อให้เกิดความสูญเสียต่องบประมาณ ด้านสุขภาพอย่างมหาศาล และทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจของไทยจากการสูบบุหรี่